แต่มาใส่ทุเรียนเหล็กนะ
อ่า ส่งปุ๋ยบ้านป้าสาวกันนะคะ วันนี้
ป้าฉลอง
อ๋อบ้านบ้านป้าฉลองอ่ะบ้านป้าฉลองสวัสดีค่ะคุณ
ป้าฉลอง
จ้าอ้าววันนี้จ้า
ป้า วันนี้ ยี่สิบกระสอบนะคะ คุณป้าเนาะอืม
จ้าจ้าวันนี้ลงยี่สิบ
ค่ะ ใส่ไปนี่รอบรอบไหนแล้วคะคุณป้า
เนี่ยรอบใส่รอบสองแล้วรอบนี้เป็นรอบที่สาม
อ๋อรอบที่สามนะคะ
อ่า
อ๋อ นี่ตุนไว้เลยหลังจากตัดลูกไปนะคะ
ใช่ ใช่ ตัดลูกเสร็จแล้วก็ใส่
อืม ดูคนยกแข็งแรงมากเลย <laughs> ยังไม่หอบนะ
แถว
แค่ยี่สิบกระสอบ
ตั้งมันก็ได้
ครับ เดี๋ยวสูงอีกหน่อยครับ ให้สูงได้สักหน่อย
อ่า